สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนไป อั่น ตลาดทางรถไฟมาเนาะค่ะเนาะ คนหลายหลายป้าเดือนเลยบ่ได้ถ่ายคลิปมา อั่น ให้เบิ่งนำ ป้าเดือนไปซื้อของมาแกงเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนว่าสิแกงหน่อไม้ใส่ อั่น ได้ไปของกระยอบกระแยบ ก็ได้อันนี้ชะอม แล้วก็ได้หมากบวบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้เห็ด มารีวิวให้เบิ่งแล้วก็ได้หน่อไม้ นี่ถุงละยี่สิบบาท ป้าเดือนก็ได้กล้วยมานำ มื้อนี้กล้วยหวีบ่งามปานใดเนาะ ป้าเดือนไป อั่น หล้าโพด เขาเจ้าขายเบิดเลยมาสองหวีเนาะค่ะเนาะ เลยแบ่งคุณหมอไปหวีหนึ่ง กล้วยบ่งามปานใดแต่ว่าก็พอกินได้อยู่หวีละสี่สิบบาทหนึ่งพอซื้ออยู่เดะเนาะค่ะเนาะ พอซื้ออยู่ ป้าเดือนก็ได้กอยมานำ อันนี้กอยเขาขายยี่สิบบาท ซื้อมะพร้าวมาลูกหนึ่งก็ยี่สิบบาทมาไว้กิน นี่ล่ะของป้าเดือนไปตลาดมาก็ได้จั่งซี้ล่ะ แล้วก็ได้อันนี้นำ ได้ไก่นำเนาะค่ะเนาะ ไก่ย่างนำ นี่ไก่ย่าง ไก่ย่างปันคนละครึ่งกับ อั่น หมู่ ตัวหนึ่งเขาขายสองร้อยเนาะค่ะเนาะ ตัวหนึ่งขายสองร้อยก็เลยแบ่งกันกับหมู่คนละครึ่ง ได้ไก่ย่างมา ไก่ย่างร้อนร้อนอยู่เนาะค่ะเนาะ ไก่ย่างให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไก่ย่างมันตาแซ่บตาแซ่บ เดี๋ยวป้าเดือนแกะไก่ย่างให้เบิ่ง ร้อน ยังร้อนอยู่ น่ะไก่ย่างมันตาแซ่บตาแซ่บ เขาย่างเนาะค่ะเนาะ ได้ไก่ย่างมานำ ตัวบักใหญ่เป็นตาแซ่บคัก นี่ล่ะอาหารแลงป้าเดือน ได้อาหารแลงแล้ว มีไก่ย่าง เด้อค่ะมากินไก่ย่างนำป้าเดือน ก็ได้กอยของมักป้าเดือน ป้าเดือนเป็นคนภาคอีสานชอบกินกอยเนาะค่ะเนาะ สมัยตั้งแต่กี้ อั่น พากันไปขึ้นเขา บ้านป้าเดือนมันอยู่ใกล้ภูพานเนาะค่ะเนาะ ไปหาขุดกอยอยู่นำเขา ได้กอยหลายหลาย งวดมาอยู่ภาคกลางบ่ค่อยได้กินกอยนอกจากซื้อเอา สมัยแต่กี้แม่พาไปขุดกอย ขุดกอยมาแล้วก็ อั่น เขาเจ้าเอิ้น อั่น ไปฝานเนาะ สมัยแต่กี้เพิ่นเฮ็ด ป้าเดือนบ่ได้เฮ็ดดอก ป้าเดือนเฮ็ดบ่เป็นเนาะ อันนี้มื้ออื่นป้าเดือนก็สิไป อั่น ซื้อกระดูกหมูมาแกงใส่ ใส่เห็ดใส่อันนี้แซ่บแซ่บเนาะค่ะเนาะ ไปหาซื้อกระดูกหมูมื้อนี้บ่ได้กระดูกหมูมา บ่มีกระดูกหมูอ่อน ได้รีวิวของ อั่น ซื้อตลาดมื้อนี้ไปตลาดทางรถไฟ บ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งทางรถไฟเนาะค่ะเนาะ ได้รีวิวมาให้เบิ่งป้าเดือนหัวแต่มาฮอด ป้าเดือนก็สิเฮ็ดกับข้าวให้เขาเจ้ากินก่อนบัดนี้ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจป้าเดือน ป้าเดือนก็สิไปฮอดไปถึงเด้อค่ะเด้อ ไปช้าไปไวก็อย่าพากันเด้อค่ะเด้อ เขาบอกว่าช้าช้าได้พร้าเล่มงาม มาพี้ได้กินปลา มาพู้นได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะ ฮักกันหอมกันไว้ บุญบารมีแผ่ไพศาล บุญบารมีสิเกิด ฮักกันแพงกันไว้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจหลายๆ เฮ็ดบ่บกจกบ่ลงเนาะค่ะ ทำมาค้าขึ้น บุญบารมีคุ้มครองแผ่ไพศาลเด้อค่ะเด้อ ญ้อๆ หยิ่งๆ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ อืม ป้าเดือนบ่ทันได้เอาหมวกออกอยู่ <laughs> ป้าเดือนไปตลาดมา พากันย่างไปหารถ รถก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะ หายากอยู่รถช่วงนี้ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ